สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่มา คอมเมนต์ให้ได้รับทราบกับความรู้สึกนะคะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ พลังงานดีๆ ส่งพลังงานให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม อะไรที่มันไปต่อไม่ได้ เราก็มีความสุขรับไว้เป็นอะไรดีๆ เพื่อที่จะได้มีภูมิต้านทานในการที่เราจะต่อสู้ แล้วก็ดำรงชีวิตต่อไปในทุกๆวันนะคะ เพราะว่ารักแท้รักที่ใช่จริงๆของคุณรอคุณอยู่เช่นกันนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่าสิ่งที่วิเศษที่สุดกับการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้เจอคืออะไรเป็นอย่างไรนะคะ 3 ภาพค่ะ Oracle Card โฟกัสที่ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ สิ่งที่วิเศษที่สุดนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้ เจอ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตด้วยค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่ 1 ค่ะ สิ่งที่วิเศษที่สุดกับการเปลี่ยนแปลงที่จะได้เจอค่ะ The Hangman หนึ่งเหรียญ การรอคอยมันคุ้มค่าเสมอค่ะ คุณจะได้รับโชคดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ 9 ดาบ King of Pentacles มาแล้วนะคะธาตุดินนะคะ ตัวตนของเขาคนนั้น The Moon แล้วก็ Five of Wands ออกมา2ใบเลยนะคะ เป็น6ใบ คุณจะได้พบเจอคนคนหนึ่งที่เป็นคนธาตุดินราชาเหรียญนะคะ ผู้มั่งคั่งในตัวตนของตัวเอง มี มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ถ้าเป็นราชาเหรียญ ถ้าอาจจะเป็นระดับผู้นำ ก็ได้ขึ้นไป หรือถ้าเขาไม่ได้มีระดับผู้นำขนาดนั้น เขาก็สามารถหาและ support คุณได้เช่นกัน คุณจะได้พบเจอเขาคนนี้ราชาเหรียญธาตุดิน คนที่ มีความมั่นคงรักเดียวใจเดียวนะคะ เป็นคนที่โรแมนติก เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่อบอุ่น แล้วก็มีความสุขในตัวตนของตัวเอง เขาจะเข้ามา support คุณทุกอย่างไม่ให้คุณต้องลำบากเลยนะคะ1เหรียญ ความโชคดี การรอคอยอะไรก็ตามนะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยอะไรที่ฝันร้าย ก้าวดาบ อะไรที่รู้สึกว่ามันอึดอัดหรือว่าไม่เข้าใจ เหมือนกับคุณเจอแล้วนะคะ ราชาเหรียญผู้นี้มันเป็นพลังงานของคนที่เจอแล้ว แต่ใครยังไม่ได้เจอ คุณจะได้เจอ คนที่เป็นราชาเหรียญนะคะ ด้านการเงินค่ะ โดดเด่นมากคือด้านการเงิน เขาจะเข้ามา support คุณทุกอย่างเลย แต่คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินด้วย เพราะเขาคนนี้จะเข้ามาดูแลคุณหมดนะคะ ไม่ให้คุณต้องลำบากหรือว่าร้องขอสิ่งใดเลยนะคะ ราชาเหรียญ รักเดียวใจเดียวด้วย นิ่งๆเงียบๆแต่มีความมั่นคงนะคะ บอกว่าชอบก็ชอบ บอกว่ารักก็คือรัก แล้วก็ หวงแหนนะคะ บอกว่าคือรักก็คือรักเดียวใจเดียวอะค่ะ ถึงจะแม้จะนิ่งๆเงียบๆยังไงก็ตาม แต่เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่ดื้อเงียบนะคะ แต่ก็มีไลฟ์สไตล์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นคง แล้วก็มั่นใจในตัวตนของเขามากๆนะคะ คนคนนี้ เขามีความอึดอัดแหละ เขามีความคิดมากแหละ เขาต้องเป็นคนที่ฝันนะคะ เหมือนกับฝันชอบฝัน ฝันร้ายหรือว่าอะไรคิดมาก พอห่างกัน พอมีเรื่องมีปัญหากัน เขาว่าจะต้องเป็นคนคิดมาก เพราะเขาเป็นธาตุดิน มีหวาดระแวง มีกลัวนะคะ เก็บไว้ในใจ แต่อาจจะไม่ได้พูดกับคุณนะคะ The Moon ความอึดอัด 5 ไม้เท้า การทะเลาะเบาะแว้งกัน การเถียงกัน การไม่เข้าใจกันนะคะ จะเกิดขึ้น ขออีกหนึ่งใบค่ะ ขยาย The Moon แล้วก็ ขออีกหนึ่งใบจบเลยนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรต่อ จริงๆค่ะ Six of Pentacles นะคะ เขาจะมา support ดูแลคุณ 6 เหรียญ เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาเป็นคนจิตใจดีนะคะ อบอุ่น เป็นผู้ใหญ่แล้วก็จิตใจดี เป็นผู้ให้ ให้ยังไม่หวังผลตอบแทน หรือว่าเขาอาจจะมีบริวารลูกน้องอะไรมากมายที่เขาต้องดูแล support นะคะ เพราะฉะนั้น คนคนนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาเป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับคุณ เข้ามา เป็นผู้ให้ เป็นผู้ดูแลคุณยังไม่หวังผลตอบแทนใดๆเลยนะคะ มาดูแลคุณและโดดเด่นเรื่องของการเงินมากๆเลยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มั่งมีมีพร้อมทุกอย่าง หรือถ้าไม่มีพร้อมขนาดนั้นเขาก็ดูแลคุณได้ ให้คุณได้ค่ะนะคะ คุณต้องการอะไรเขาก็หาให้คุณได้ ดูอบอุ่น ดูสายเปย์มากๆเลยนะคะ เขาจะดูแลคุณดี เพราะว่าเขาจะรัก เขาจะหวงแหนคุณ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนนะคะ ถึงมีความเข้าใจ มีความนิ่งห่างอะไรอึดอัดไปเนี่ย เขาก็ยังคงมั่นคง แล้วก็ยังคงรอคอยคุณ เพื่อที่จะได้เข้ามา ผูกพันหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ แต่คนคนนี้อะค่ะ เหมือนกับว่า เขาจะต้อง คุณสองคนจะต้องมีอุปสรรคอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในด้านของอะไรก็ตาม มันจะมีการห่างกัน มีการคิดทบทวนกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ได้กลับมาดูใจกันด้วย คุณอาจจะทะเลาะแล้วก็ไม่เข้าใจกันนะคะ คนคนนี้รอคอยที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณด้วยนะคะ มันมีสอง energy คือเจอแล้วนะคะ กับยังไม่เจอ แต่พลังงานมันเจอแล้วมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นราชาเหรียญผู้นี้รอคอยการเข้ามาเป็นผู้ให้ผู้ support กับคุณทุกอย่างเลยจริงๆนะคะ เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นคง มากๆนะคะ มั่นคงเรื่องการเงินการ ครอบครัวอะไรแบบนี้ แล้วก็มาเสริมคุณทุกอย่างเรื่องการงานหรือว่าทุกๆเรื่องเลยนะคะ 1เหรียญเลยเป็นความโชคดีของคุณมากๆเลยนะคะ คนกองที่1นี่คือสิ่งที่วิเศษที่สุดกับการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้เจอนะคะ คุณจะเจอคนที่วิเศษสำหรับคุณและ perfect สำหรับคุณมากๆ และเขาก็จะเป็นคนที่ perfect มากๆ ต่างคนต่างเป็นคนที่ perfect ซึ่งกันและกันมากๆเช่นกันนะคะ ดีมากๆเลย จะเข้ามา support คุณทุกอย่างเลยนะ Oracle Card คุณได้ in nature ค่ะ ในอนาคตอย่างแน่นอนที่จะเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่และวันไหน เพราะฉะนั้นมีความสุขแล้วก็รักตัวเองให้มากๆ เมื่อไหร่คุณมั่นคง คุณซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ คุณมีความสุขกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ คุณจะได้พบเจอคนคนนี้ energy พลังงานที่เหมือนกันกับคุณ ที่มีความมั่นคง มีความอบอุ่นจิตใจดีนะคะ ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือเป็นผู้ให้ energy แบบ อบอุ่นแล้วก็น่ารักอ่อนโยนมากๆ คุณจะรู้สึกได้ทันทีที่คุณได้เจอกับเขานะคะ คนกองที่1ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ฝากไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ สิ่งที่วิเศษที่สุด กับการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้เจอนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่2ค่ะ สิ่งที่วิเศษที่สุด กับการเปลี่ยนแปลง ที่คุณจะได้เจอค่ะ Queen of Wands ตัวตนของคุณธาตุไฟนะคะ ราชินีไม้เท้า เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ ความคิดต่าง โดดเด่น ทำงานเก่ง ขยัน active นะคะ 3 เหรียญ คุณเป็นคนที่บุคลิกภาพดี มีความมั่นใจนะคะ มีเสน่ห์นะคะ เซ็กซี่ แล้วก็ ใจร้อน ทำอะไรคือต้องทำเลย แล้วก็ปุบปับนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็เป็นคนคิดต่าง มีความคิดที่กว้างไกลนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง 10 เหรียญ คุณจะได้พบเจอใครที่มี power ที่สูงกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิหรือเท่าเทียมกันนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา ระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ King of Cups แล้วก็เป็น 10 เหรียญนะคะ ตัวตนของเขาธาตุน้ำนะคะ ราชาถ้วยผู้ซึ่งมีเสน่ห์อบอุ่น แล้วก็จิตใจดี friendly นะคะ แล้วก็ เป็นคนอ่อนโยน อ่อนไหว sensitive ในใจนะคะ เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาก็ได้อย่างที่บอกนะคะ เนื่องจากเป็น King of Cups นะคะ ราชาถ้วย ผู้ซึ่งเป็นคนธาตุน้ำนะคะ จะมีความอบอุ่น เป็นผู้ใหญ่แล้วก็จิตใจดี มีทั้งเหตุผล มีทั้งอารมณ์ควบคู่กันไปนะคะ เป็นคนที่โรแมนติก น่ารัก ขี้เล่นนะคะ หวานละมุน อบอุ่น แล้วก็อ่อนโยน อาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะ อย่างที่บอกไป แต่เป็นคนใจดีมากๆค่ะ เพราะว่า เขาอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะนะคะ คิดมาก ละเอียดละเมียดละไม ถ้ายังไม่แน่ใจเขาก็จะมีความคิดทบทวนก่อนนะคะ และจะทำอะไรออกไปนะคะ เป็น 10 เหรียญที่มั่งคั่งมากๆเลย แล้วก็ 3 เหรียญนะคะ คุณจะได้พูดคุยกับเขานะคะ และจะได้ปรึกษาหารือในเรื่องของอนาคตด้วยกันนะคะ และ 6 ไม้เท้าค่ะ มันจะเป็น 6 ไม้เท้า คนคนนี้จะเข้ามาเป็นชัยชนะของคุณนะคะ คุณจะได้รับการแต่งงานนะคะ เพราะเป็น 6 ไม้เท้าที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาจะเข้ามาพิชิตหัวใจของคุณ และทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ได้แต่งงานกัน ได้เฉลิมฉลอง ได้มีเรื่องราว ความสุข ความสมหวังกันเกิดขึ้นนะคะ เป็นอะไรที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็มีอนาคตด้วยกัน เพราะว่าตัวตนของคุณก็เป็นธาตุไฟถูกไหมคะ เขาเป็นธาตุน้ำ คุณเป็นไฟ เขาเป็นน้ำ ที่จะมาชโลมนะคะ คุณให้มีความใจเย็นลงนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนและก็ active เป็น working woman ทำนู่นทำนี่ คิดปุ๊บทำปั๊บนะคะ คือถ้าใจคือจะคิดเลยก็จะทำเลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้ามีการวางแผนคุณก็จะ plan ได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็คือคิดปุ๊บทำปั๊บนะคะ เป็นคนกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไว แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ใจเย็นดูสงบดูนิ่งดูรักธรรมชาติรักทะเลนะคะ อะไรแบบนี้ ชิลๆสบายๆนะคะ แต่เขาก็มีความมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็ เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีอนาคตในเรื่องของการแต่งงาน คุณสามารถที่จะเห็นอนาคตการแต่งงานระหว่างคุณกับเขาได้ และเขาจะเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่าง เพราะว่าเขาเป็น10เหรียญ เห็นไหมคะ 10เหรียญที่สวยงามมากๆจริงๆ มั่นคง มั่งคั่งในอนาคตด้วยกันอยู่ด้วยกัน 3เหรียญ เขาจะมาปรึกษาหารือเรื่องราวความรักกับคุณนะคะ เพราะว่าเขาจะมองหาความรักที่แต่งงานจริงๆ แล้วก็ serious relationship ไม่ว่าจะคุณจะอายุต่างกัน มีความห่างไกลกันแค่ไหน คุณจะรู้สึกได้ว่ามีความมั่นคงเกิดขึ้น นี่คือคุณจะได้เจอคนที่เป็นคนที่เข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ให้คุณต้องลำบากเลย จากที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ มีพร้อมอยู่แล้วทั้งหน้าที่การงานการเงิน คนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มคุณให้มากขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง support คุณในทุกๆเรื่องเลย แล้วก็เป็นอะไรที่ได้แต่งงานกันด้วย แล้วก็มีความมั่นคงอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีความสุข มั่งคั่งด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ คือไพ่สวยงามมากๆจริงๆทั้ง5ใบนะคะ 6ไม้เท้ามันเป็นความรู้สึกของความรักความสุขงอม ในเรื่องของการแต่งงาน การสร้างเสาหลัก การสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ เมื่อไหร่ที่เขาพร้อมแล้วเขาบอกว่าต้องการแต่งงานแล้ว แล้วก็เขาจะมาพูดคุยวางแผนอนาคตกับคุณแน่นอน เพราะเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไปไหนนะคะ และคุณจะได้รับการแต่งงานจากคนที่มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนะคะ 10เหรียญเข้ามา support คุณทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณก็จะรู้สึกว่ามีความอบอุ่น มั่นคง แล้วก็โรแมนติกมากๆ เพราะเขาจะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณมีความโรแมนติกนะคะ แล้วก็ ความหวานละมุนนะคะ เคมีที่เข้ากัน แล้วก็ศีลเสมอกันนะคะ แล้วก็ไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้อย่างแน่นอนนะคะ ธาตุน้ำกับธาตุ ไฟนะคะ คนกล่องที่2 ไพ่สวยงามมาก นี่คือสิ่งที่วิเศษที่สุดกับการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้เจอนะคะ Imagination ค่ะ Imagination นะคะ การจินตนาการความฝันของเรา ทุกคนอยากที่จะเจอรักแท้ใช่ไหมคะ แล้วก็อยากที่จะมีความสุข เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่จินตนาการไว้ วาดฝันไว้ ความสุขไว้ เป็นอะไรที่ดี มันจะเป็นพลังงานของเราที่ส่งออกไปยังจักรวาล ยังสิ่งพลังงานแห่งแรงดึงดูด เพราะฉะนั้นเรามีความสุขและเราจินตนาการได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ และพลังงานแห่งแรงดึงดูดนั้นจะบันดลบันดาลนะคะ จะเกิดขึ้นในวันที่ใช่ แล้วก็จังหวะที่ใช่ของคุณนะคะ คนกองที่2ไพ่สวยงามมากๆ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาส่องพลังงานให้กันอีกนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง เจอ10เหรียญ มี10เหรียญ แล้วก็เป็น10เหรียญอย่างมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ สิ่งที่วิเศษที่สุด กับการเปลี่ยนแปลง ที่คุณจะได้เจอนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่3ค่ะ สิ่งที่วิเศษที่สุดกับการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้เจอค่ะ The World นะคะ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว โลกกำลังจะเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆนะคะ คำว่า The World นะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ อายุที่ต่างกันหรือความแตกต่าง แต่มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ การกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ การกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของการมีบุตรนะคะ ก็ได้ การโยกย้ายสถานที่นะคะ การเดินทางนะคะ การเดินทางนะ แล้วก็การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง Six of Cups ค่ะ คุณจะได้เจอคนในอดีตชาติของคุณนะคะ คนกองที่3 ไพ่สวยงามมากๆเลย 6 ถ้วย คนในอดีตชาติหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอะค่ะ นานมากแล้วนะคะ คุณจะได้พบเจอกับเขา ถึงแม้คุณจะมีความแตกต่างกัน หรือว่าคุณจะมีความที่ห่างไกลกันแค่ไหน แต่พลังงานที่คุณเรียกร้องและสิ่งที่พิเศษที่สุดที่คุณจะได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลง คนในอดีตชาติของคุณคนนี้ เขาจะเข้ามาเจอกับคุณนะคะ คุณอาจจะได้พบกันออนไลน์ แล้วก็ได้มาเดทกันก็ได้ แต่พอคุณได้เดทครั้งแรกอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุ้นเคยนะคะ แล้วก็อบอุ่นเหมือนได้กลับบ้านมากๆเลย อบอุ่นเหมือนได้กลับบ้าน อบอุ่นแบบเหมือนเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน นานแสนนานแล้วนะคะ แล้วก็3ดาบ คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเรื่องราวของความรักความเจ็บปวดเสียใจมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เขามีอดีตความรักความเจ็บปวดเหมือนคุณนะคะ แต่เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเรื่องราวชีวิตความรักกับคุณแบบ healing จิตใจซึ่งกันและกันนะคะ 2 เหรียญ Infinity ความรู้สึกของพลังงานที่เป็นแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ Judgment คุณจะได้พบเจอกับใครที่เป็นคนทางไกลนะคะ อย่างที่บอกไปต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา คนที่เป็นคนในอดีตชาติของคุณ คนที่คุณได้เคยรู้จักกันอยู่แล้วก็ได้ตั้งแต่สมัยนานมาแล้วค่ะ เพราะถ้าคุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็คุ้นเคยกับคนคนนี้มากๆ รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน เขาจะพาคุณกลับบ้านค่ะ เขาจะพาคุณเปลี่ยนแปลงนะคะ โยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายสถานการณ์ โยกย้าย ชีวิตคุณอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เข้ามาใหม่จากที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน คนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนโลกทั้งใบของคุณให้เป็นโลกใบใหม่ เพราะว่าคุณมีอดีต ที่เจ็บปวดเหมือนกัน แล้วก็2เหรียญแล้วก็ Judgment มันจะมีความรู้สึกของพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มีความแตกต่างกันนะคะ แต่มีความห่างไกลกันเหลือเกิน แล้วก็ทั้งสองคนได้เรียกร้องภายในใจว่าต้องการเจอคนที่ใช่จริงๆ เป็นรักแท้จริงๆที่จะเข้ามาในชีวิตของกันและกัน เพราะว่าคนสองคนรู้สึกว่าเจ็บปวดใจมาทั้งคู่นะคะ เจ็บปวดใจผ่านเรื่องราวแล้วก็อุปสรรคอะไรมาอย่างมากมายในชีวิต แล้วก็ พอละพร้อมละที่จะเจอคนที่ใช่จริงๆ ขอเป็นคนที่ใช่ และคนคนนี้ค่ะจะเข้ามาเป็นสิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปิดเผยขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าอึดอัดภายในใจนะคะ เรื่องราวอะไรที่มันยังใช่หรือไม่ใช่ มันยังเป็นไปได้หรือไม่ได้ เมื่อไหร่จะเจอสักที คุณจะได้รับรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้น คนที่เข้ามาหาคุณจะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณมากๆ คือเขาจะมีความพลังงานของ ความคิดที่แตกต่าง และเขาจะแตกต่างจากคนที่คุณเคยพบเจอมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีอะไรที่คล้ายๆหรือว่าอะไรกับใคร นะคะ คนเรามันจะมีอะไรที่เหมือนกันคล้ายกัน แต่เขาจะมีความต่าง ยังไงคนที่ใช่ รักแท้ของคุณจะมีความต่างจากคนอื่นอย่างแน่นอนที่คุณไม่เคยรู้สึกว่า คุณไม่เคยพบเจอนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปิดเผยขึ้น คุณกำลังจะได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ เพราะว่า มันจะได้มีการเดินทางมาพบเจอกัน ถ้าคุณได้คุยกันออนไลน์นะคะ อย่างที่บอก จะต้องได้พบเจอกันก่อน แล้วก็ได้สัมผัสเดทแรกซึ่งกันและกัน แล้วคุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นและคุ้นเคยมากๆ เหมือนเคยเจอคนนี้จังเลย เหมือนเป็นความรู้สึกเก่าๆที่เคย มันคุ้นเคยนานแสนนานทั้งรูปร่างทั้งหน้าตาทั้งรอยยิ้ม คุณสองคนจะจำกันได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่พบเจอกันนะคะ คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมใช่จังเลย แต่ทำไมมันจะใช่จริงหรอ มันรู้สึกแตกต่างกันเหลือเกิน มันรู้สึก มันใช่ แต่ทำไมเรารู้สึก ห่างกันแตกต่างกัน มันจะไปได้หรือเปล่า แต่มันจะมีเรื่องราวค่ะ ทำให้คุณกับเขาได้รู้สึกว่าลงเอย ได้มีการ take time ได้มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เขาจะมาสอนแนวคิดนะคะ แล้วก็การกระทำความมั่นคงในเรื่องของความรัก พิสูจน์ให้คุณรู้ว่าความรักที่ดีที่มั่นคงจะเป็นไปอย่างไร นี่คือ พลังงานของคนกองที่3นะคะ คุณจะได้เจอคนในอดีตชาติของคุณที่มา healing จิตใจซึ่งกันและกันนะคะ และ มันเป็นพลัง3ดาบที่รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณกับเขาได้มี การเสียใจร้องไห้เจ็บปวดปางตาย อุปสรรคความรักที่ทำให้รู้สึกว่าบั่นทอนมากๆ แล้วแต่เขาคนนี้จะเข้ามาเป็นคนที่อบอุ่น มั่นคงให้กับคุณ ซื่อสัตย์เคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกัน แล้วก็ balance ความรู้สึกซึ่งกันและกัน นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินไป คุณจะรับรู้ความจริงว่าคนในอดีตชาติของคุณเนี่ยที่กำลังเข้ามาคือคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ คนกองที่ 3 ไพ่สวยงามมากๆจริงๆ Connection ค่ะ พลังงานของการ connection การเชื่อมต่อกับธรรมชาติ สิ่งที่มีความสุข สิ่งที่เป็นพลังงานบวก พลังงานที่ดีนะคะ เมื่อไหร่เรามี connection ที่ดีอะค่ะ เราจะเจอสิ่งที่ดี แล้วก็คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมานะคะ มันเป็นอะไรที่ basic แล้วก็ธรรมชาตินะคะ ที่อยู่บนโลกใบนี้นั่นเองนะคะ คนกองที่ 3 นะคะ พลังงานไพ่สวยงามมากๆนะคะ มันเป็น3ดาบที่สวย แต่เป็น3ดาบที่อบอุ่นแล้วก็มั่นคงนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ The World จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งยิ่งใหญ่นะคะ เลยทีเดียว สิ่งที่พิเศษที่สุดกับการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้พบเจอคนในอดีตชาติของคุณนั่นเองที่มา healing จิตใจซึ่งกันและกัน แล้วรอคอยการได้มาพบเจอกับคุณ จะทำให้คุณมีความสุขและอบอุ่น มีความมั่นคงมากๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการโยกย้ายนะคะ สิ่งต่างแล้วก็ปรับ balance ความสมดุลความรู้สึกซึ่งกันและกัน เพราะคุณสองคนจะมีเคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกันนะคะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ